อึดเกิน ซุปเปอร์บอน เผยเหตุปิดเกมน็อกเอาท์ มาซาอากิไม่ได้ ซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ ยอมรับในหัวใจนักสู้ของ มาซาอากิโนอิริ ยอดคู่ชกชาวญี่ปุ่น ที่แสดงความอึดถึกทนยืนรับอาวุธของตนไม่มีถอย จึงทำให้ตนไม่สามารถปิดเกมได้ตามแผนที่วางไว้ในศึกใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์วัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก พยที่ผ่านมาณสนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น แม้ซุปเปอร์บอนจะโชว์ฟอร์มเหนือชั้นไล่ต้อนเอาชนะ มาซาอากิ ด้วยคะแนนเอกฉันท์พร้อมรวบเข็มขัดวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทมาครองแต่เพียงผู้เดียวได้อย่างยิ่งใหญ่ แต่หลังจบเกมซุปเปอร์บอนยอมรับตามตรงว่ายังมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นคือการที่เกมไฟต์นี้ต้องจบลงด้วยผลคะแนน สำหรับเกมในไฟต์นี้ถือว่าเป็นไปตามแผนเกือบทุกอย่างมีเพียงอย่างเดียวที่พลาดคือผมไม่สามารถเอาชนะน็อกได้ส่วนเรื่องความแข็งแกร่งของมาซาอากิผมไม่แปลกใจเลยครับเขาเก่งและใจสู้มากจริงๆแม้จะโดนอาวุธของผมหลายครั้งแต่เขายังไม่ถอยแถมเป็นฝ่ายเดินเข้าหาผมอยู่ตลอด ผมสนุกมากที่ได้ชกกับมาซาอากิและรู้สึกขอบคุณแฟนกีฬาชาวญี่ปุ่นทุกคนที่คอยส่งเสียงเชียร์ทั้งผมและเขาขอบคุณจากใจจริงครับสำหรับเป้าหมายต่อไปของซุปเปอร์บอนนั้นนอกจากการรักษาแชมป์คิกบ็อกซิ่งให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเขายังพร้อมหวนคืนสู่กติกามวยไทยอีกครั้งเพื่อตามล่าเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเดียวกันจากคู่ปรับเก่า ตะวันฉาย และสานฝันขึ้นแท่นเป็นแชมป์โลกวันสองกติกาให้ได้ ตอนนี้ผมอายุ สามสิบห้า ปีแล้ว แต่ยังอยากชกต่อไปอีก ห้าถึงสิบ ปีแน่นอนว่า ผมไม่ทิ้งมวยไทย และจะกลับไปชกอีกแน่นอน เพราะผมอยากคว้าแชมป์โลกวันมวยไทยมาครองให้ได้ แต่ผมขอจัดการทุกคนในกติกาคิกบ็อกซิ่งก่อนไม่ว่ารายการจะส่งใครมาชิงเข็มขัด ผมพร้อมเสมอผมจะปราบทุกคนในรุ่นนี้แล้ว ผมจะกลับไปไล่ล่าเข็มขัดมวยไทยต่อครับ ติดตามข่าวสารอัปเดตของวันได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม Instagram วัน champth และ TikTok วัน champth